สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเรียวปาร์ตี้ชาแนลนะครับผม วันนี้จะมาเล่นซ่อนแอบกับทีมงาน
นี่ครับ
มาใช่ครับ มา
เราดูกัน
อย่างยิงยาวปาก
เราต้องเป่าธรรมดาเลย
มาซุป
โอ้ยมีอะไรเป็นคนหา
ไป หาครับ เอากล้องไปด้วยครับ
ยังไงเนี่ย
ไปเดี๋ยวใช้ที่ก้อนครับนับ1 ถึง 20ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 11 12 13 14 5 16 17 18 19 20คนไม่ค่อย นี่นะครับเราจะมาหากัน เจอแล้วนะครับกล้องน้องเลียวเย่ดีนะครับน้องเลียว
แล้วเขาเป็นคนหา
นี่นะครับไปเอาไปกล้องเลย
โอเคครับ ไปนับก่อนนะครับ1 2 3 4
อย่ามาในกล้อง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคเดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับ หานะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า คุณตะกล้องไปทางไหน เดี๋ยวเราจะไปหา ตรงนี้ครับมีไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับทุกคนดูไม่มี เดี๋ยวเราไปหา
เอาเร็ว
<laughs> บ้องคุณตากล้องบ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 ้อง
มา ตอนนี้เราจะมาแก้แค้นนะครับ
เราจะไปซ่อน
จะมาแก้แค้นให้เรานะครับ1 2 3 4เดี๋ยวเลยเด้อ ไม่ต้องนับหรอก พี่รีบ แต่กล้องรีบ ไม่มีนะครับไม่มีนะ ปองเย้นี่นะครับน้องเรียว เรียวชูมือหน่อยปาร์ตี้ชาแนล <laughs> นี่น้องเรียว
อ่ะมา นับก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคนะครับเดี๋ยวไปซ่อน โอเคเอาไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอาเลย ได้ยินเสียง โอเคครับเดี๋ยวเราไปหากันครับ โอเค อ้าว อ่ะ
มันจะมาหากันนะ
นับก่อนดิ
เรื่อง
อย่า มอง
ผมไม่ได้มองครับ ผมไม่ได้มองครับพี่ ก็มาดิ เดี๋ยวดู แล้วครับ เดี๋ยวไปหาแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวไปหาแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะไปหาน้องเดียวนะ เดียวอยู่ไหน เราจะตามพร้อมๆกันนะครับสงสัยน้องเดียวอาจจะอยู่ ตรงนู้นก็เป็นได้นะครับไปหากันเลยน้องเดียวชอบอยู่ในโอ่งนะครับพ่อไม่รู้จะเขาเป็นอะไรดอกเป็นพันธุ์พืชโอ่งนี่ครับผม ตรงนั้นครับ ผมเห็นหัวแล้วนะครับ ตรงนั้นครับ เห็นไหมเห็นไหม บอลน้องเดียวเย้
คือประมาณ รู้ไหมคะเดี๋ยวพูดกับกล้องให้ดู
อันนี้เราขอ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย Let's go โลตัด ได้แล้ว
คือเป็นหน้ากันต้องใจจิ้งจกคือจิ้งจกของเอง